Galderma ผู้นำด้านเวชศาสตร์ผิวพรรณแบบครบวงจร เปิดตัวแคมเปญระดับภูมิภาค ReSculpt for MEN ภายใต้แนวคิด เพราะผู้ชายก็ใส่ใจตัวเองได้ ดูดีในสไตล์ที่เป็นคุณ เอาใจผู้ชายยุคใหม่ที่อยากกลับมาดูดี และสะท้อนตัวตนผ่านภาพลักษณ์ที่สมาร์ท และมีความมั่นใจ ดึง 6 ไอคอนเซเลบริตี้ ตัวแทน 5 กลุ่มหลักของผู้ชายยุคใหม่ มาร่วมเผยเคล็ดลับการดูแลผิว และเติมเต็มความงามในรูปแบบเฉพาะตัว นำโดย มิว ศุภศิษฏ์ ธามไท ไท้ วสุวัส เฟลิกซ์ ทูเร็ม สกล สกลธนารักษ์ และนิ้ง ปิยลาภ พร้อมเปิดตัวแนวทางในการดูแลผิว และภาพลักษณ์เฉพาะบุคคลด้วยโปรแกรม Sculptra และ Restylane ผ่านแนวคิด 5 Personas 5 Protocols เพื่อตอบโจทย์ความงามของผู้ชายแต่ละบุคลิก สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชายทุกคนดูแลตัวเอง และเผยตัวตนที่ดีที่สุดในแบบของคุณค่ะ
ช่วงที่ผ่านมางานหลักๆเนี่ยเหมือนเราไป fashion week เยอะทำงานถ่ายแบบเยอะครับเหมือนการดูแลตัวเองมันเลยสำคัญเนาะเพราะเวลาถ่ายรูปมาเนี่ยบางทีผิวมันเห็นชัดมากๆเลยว่าสภาพผิวเป็นยังไงความหย่อนคล้อยหรือริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ step ไหนบ้างเหรอผมว่าหลักๆคล้ายกับทุกคนนั่นแหละทานอาหารได้ดีครับผมออกกำลังกายสม่ำเสมออันนี้ปกติมากๆเลยนะนอนให้เพียงพอ8 ชั่วโมง
เอออ๋อนอนบ้าง
ได้อยู่นะได้อยู่แล้วก็บางทีก็ต้องแวะเวียนนะครับไปหาคลินิกบ้างไปพบแพทย์บ้างครับผมไปหาคุณหมอสำคัญสำคัญเพราะว่าพอแน่นอนว่าพอเราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเหมือนบางทีคอลลาเจนหรือว่าริ้วรอยหรือว่าบางอย่างเนี่ยมันถูกเสียหายไป
เออ อ่า กับเรื่อง ไป
ผ่านตามวัยเราต้องให้คุณหมอเนี่ยช่วยเพิ่มเติมหรือว่าซ่อมแซมสิ่งเหล่านี้ครับ
เออ คน
คือดูเหมือนผมไม่เอาอะไรเลยแต่ว่าผมก็ดูแลตัวเองอยู่ใช่เพราะผมดูแลตัวเองอยู่ครับผมก็มีการทาครีมบ้างแล้วก็ออกกำลังกายประจำครับคือจะมี
ดีนะ
routine ของตัวเองครับเช่นแบบเหมือนทาครีมมอยเจอไรเซอร์แล้วก็เป็นครีมกันแดดใช่ครับแล้วก็ออกกำลังกายครับก็รู้สึกดีครับเพราะว่าเหมือนสมัยเด็กๆเราเป็นผมเป็นกามิไงส่วนใหญ่จะมีคนตามจะเป็นผู้หญิง
เออ
พอโตขึ้นมามีคนตามผู้ชายก็รู้สึกว่าเฮ้ย สำเร็จแล้วครับส่วนใหญ่ผู้ชายนะถ้าชอบเขาจะชอบอยู่เบื้องหลังแบบเฮ้ย
เอ้ยชิดเอ้ย
เออชอบเอ้ยเฮงเองเจ๋งว่ะเออ respect ว่ะเออใช่
respect respect เออ
แต่จะมาเดินแบบ
อุ้ยเท่เออ
นายหล่อว่ะเงี้ยไม่น่าใช่
มันแบบว่า
ไม่น่าใช่น่าจะแปลกๆไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็เป็นอะไรที่แปลกมากครับเป็นการเป็น Hit Me Up ที่เช้าที่สุดในชีวิตผมแล้วครับโอเคครับตื่นเลยทีเดียวเปียกเลย ทีเดียวตื่นเลยออกกำลังกายตอนเช้ามาเลยครับสนุกดีเป็นงานอะไรใหม่ๆครับไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้